ไปหาไม้ก่ายให้ได้เด้อ
สบายดีทุกคนเด้อมาต่อ EP สองแล้วทุกคนอยู่ที่ด่าน
แล้วก็แล้วเด้
บ้านนายอนอันนี้ก็คือผู้สร้างแห่ทุกคนเฮามาฮอดแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดกินต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โคเด้
นี่สาวๆเพิ่นก็อยู่ทางหลังนี่แล้วก็
อ กำลังแต่งแต่งกินอยู่
ทาง น้าบ่าวน้าสาวนำ
แซ่บแห้ง
ก็ตอนนี้กำลังกะเกมเคิงเนาะ
แซ่บแห้งตามมาแตงแล้วก็มาคุง ยังไม่ทันได้แล้วนั่น มันดูฟ้า
เมนูเฮามื้อนี้นะมีตำมะฮุ่งตำมะแตงแล้วก็ปิ้งลูกชิ้นคอนดอก
จำลูกชิ้นฮอนดอก
นี่
มีครบ
นี่สระเฮาพี่น้องมาตัดเอายังที่ยังพู
อุปลักษณ์อุปลักษณ์แหงสะ
นี่
เป็นตะยาน
เป็นตาย้านนะพี่น้องบ่
เป็นตะยานแห้งหลายสะนี่นะพี่น้องเอ้ยคือไปกัน
ไปเฮาไปเบิ่งบ่อนอันสิปิ้งลูกชิ้นคอนดอกต่อก่อน
คือไปกะ มันเร็วมากกว่า
นี่สิเป็นบ่อน ปิ้งลูกชิ้นคอนดอกเฮาเอ้า
เฮ้ยตกอีกแล้วเพราะว่าสมัยสั้นพอที่
เยอะสั้นอยู่ได้ไหมนะ
เจ้าก็ยับมาอียับมาพี่อียับมาพี่อี
ไม้จับเอาเยอะๆกว่านี้เนาะ
โอ้อันนั้นน่ะเตะเลย
ควันตวดตวดเลย สบายดีสันไส้
อยากกินข้าวแล้ว
อันนี้ EP สอง
EP สองสบายดี คือเก่าทุกคน
สันไส้สาวผู้ไทยแม่เอ็ดกินน้ำกันมัน เป็นอะไรวันนี้เบิ่ง EP ก่อน โอ้ยฮ้อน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 ไหม้แล้วพี่น้อง
เอาออกก่อนจะไม่
ไฟไหม้ไหม
ตำมะแตงก็ใส่ถ้วยทองสองก็แค่ถือถ้วยถ้วยยางขึ้นมาน่ะสิป้าไว้อยู่ผี
ยังมือแล้วบ่นอจำนี่ ยังอยู่ละอยู่
ยังเลยต้นไม้ก็ใหญ่เลยเด้บัดนี้
ไม้ใหญ่มันอันนั้น
ป้า
มันโคตรเข้าไป
มันสิป้าถ้วยไว้อยู่ผีแค่แนวอันเป็นถ้วยยางน่ะนะ
ปิ้งเมื่อกี้นะ ทางนี้ผัดอันตามแต่งแล้ว
หม้อแกงผมเนาะเฮาซื้อซื้ออันนั้นห้อยไว้เนาะอ่ะบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
ให้ได้กิน
เคยได้กินบ่
วันนี้เราสิมาจากมาหุงต่อเนาะทุกคน มาแต่งแล้วตำแล้วล่ะ
อันนี้ตำแหน่งต่ำเด้อกะสิแล้วเลยนี่
อันนี้ตำแหน่งเซฟเนาะ
มันตำแหน่งเสียบอย่างเดียวแล้วนะ
ต่ำแล้วจ้า เซฟอย่างเดียวเลยได้นี่นะ
ตำแหน่งปิ้งกับตำแหน่งปิ้งคุณเนาะ
เออ
โอ้ข้าวต้มที่เหลือนี่นะโกยบ่
อ้าวไอ้แม่ล่านี่นะเอาไปจ้า
อืมข้าวต้มใส่เนื้อโถกินไหม
เอาไปข้างนี่ละ
โกยมีบ่เนี่ยดอง
มีกล้วยคือว่าเสือ
นี่
เออเยอะอยู่
กล้วยนำ
น่ะ
โกยนะ
จางอยู่เฮ้ย
จางสปะแดะอี
เด้อ จบไปแล้วเนาะ
อืม
สปะแดะเข้ามาโนโน่เลย
ป้าปลาแหละก็แสบแห้งแสบแสบ กินยังกระแซบดอกมาในสับนี้เลยนะ
แม่นวิวงามส่ำนี้เลย
นอกจากจะซ้ำนั่นล่ะ
อืมเขาสิจักเสื้อซ้ำนี่พี่น้อง
อืม
เมื่อหน้าเขาต้องขึ้นมาตอนค่ำเนาะมาตอนค่ำ
เรื่องค่ะ พอดีนอนเลยบ่
อืม อืม มามยามแรงมาเฮาเที่ยวเฮ็ดกินข้าวกินน้ำอันนั้นอันนี้เฮาเฮ็ดกิน
โอ้ยได้แล้วอึบ
ไอ้บ่อยากเสือใจ แซ่บเด้อ
แต่มะฮุ่งนี่พ่อมักเพชรนี่
ตื่มแห้งเนาะตื่มแห้งยางลงอ้าตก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 
ตัวนี้เส้นใหญ่โคตร
ป้ามันสิบ่ไก่โพดบ่
เออผมไม่นี่
มันถ้ากินข้าวได้
หึกินข้าวกับปูซ่านเฮาเด้ซ่านเฮาก็มี
มันน่ะแดด
กินแดดแล้วแหละ
ยานมันพอแดดเนาะ
อืม
คือมาฮอดทีแล้วมียานมันก็ยานว่าแดด
นี่เอาไปค้างเลยเลยค้างให้มันเม็ดกินอิ่มอิ่มเต็มเต็มเฮาจังคอยเมื่อบัดนี้นะเฮาสิหาโพดมาแปะเชื่อตัวนี้เนี่ยนะ
อืมแต่แซ่บเลย
อืมหาโพดมา
ขึ้นมาแล้ว
อืม
สุกละ
เออเคยเห็นปิงฮอนดอก
เนาะ
มา
ก็สิได้ปิ้งนั่นแหละตัว
แซ่บ อะอาหารธรรมชาติ
อืม
อะไรไว้นั่นมืดเถอะวะ
อันสร้างอยู่ผุนที่ผีผลบ่มาเฮ็ดเนาะศาลาน่ะเนาะ
มันกินแน่นเม็ด
ธรรมดามันก็เขาอยู่เฮ็ดอยู่บ่
ส่งทางแชทมันมุ่ง
ใส่ลงกันได้ใส่ลงกันได้ดีมีแห้งเอา
ตอนนี้ก็ตำมะฮุ่งตำมะแตง ปิ้งคอนดอ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเอ้ยเจ้าถิ่นเจ้าทาน
ลูซีนแล้วไปเทียมหอยเนาะ มากินข้าวน้ำกันทุกคน
มาขอโชคขอลาบ ขอแนวหางแนวมี ขอแนวทิศแนวทาง
เรื่องยังถึงพี่จอย
ถึง
น้องดาวเฮือง
แล้วแหละทุกคนเอามาแม่
บ่ถึง
นี่เด้
นี่เอานี่
เติมพลังด้วย
นี่
ตา
นี่
นี่น้องต้าเติมพลังด้วยสติง
มา สติ้ง
มาเลยมาเลย
มา
สาวสันไส้
นี่เจียวจำเด้ออัน
สาวแป้ง
อันนะ บ่วงเฮาหมดแล้วว่ะบ่วงเฮาคือบ่เอา
แล้วกันในดอง
หมดแล้ว
มาเนาะตำหุ่งตำ
บางพ่น
ตามมาหุ้งแล้ว
แตงแล้วก็มีแก้วจำเด้อนี่นะ
พ่นแล้วก็เพศเนาะ
มีฮอทดอก
นี่
แล้วก็มี
เมนูเฮามื้อนี้
แซ่บแห้งอะไร
ตำมะแตงปิ้งคอนดอง ลูกชิ้นเฮาก็อยู่
เฮ้ย
อืม
นี่ทางนี้ก็ตำมะแตง
เออมานั่งนี่เฮ้ยไปเด้อไปเด้อ หาแฮมไปเลยบ้านนี้เนาะ
แจ่วก็มีพี่น้อง นี่ตำมะฮุง
มา
อ้าวแฮม
ผักเฮาอีกพวก
บรรยากาศดีๆมั้ย
อ้าตัวสาวผักเอามาเสิร์ฟนี้หลุดบ่ฮะ
ทีมงานค่ะทุกคน อืม
มามาทุกคน
โอ๊ยไปหาโบ้งก้อนคือบ่
เทิงด่านนี้เลยเทิงผู้สร้างแห่นี่เลยเนาะพี่น้อง
มาได้มาได้มาได้เยอะเด้
ก็เลยเด้อมามามา
แซ่บดิ เอาเดี๋ยวทุกคนมันแดดก็เลยใส่หมวกใส่พี่เลยนะนี่เอานั้นทุกคนกินข้าวตาแดด
ใส่ มาทุกคน
กินข้าวเด้
อันนี้มี
อ
มีข้าวต้มพร้อมเด้อนี่ข้าวต้มนี่
มามาพี่น้อง
อืม
น้ำมา
อืมพี่พี่เจ้ามาพี่
มีข้าวต้มพร้อมทางขนมทั้งข้าวปุ้นข้าว
อืม
ฮะ
ปุ้นบะหมี่น้ำบ่
วิวก็อยู่ข้างหลังแล้วนี่
ข้าวปุ้นบ่ได้มีน้ำเนอะเอามากินกับตำเสร็จปุ้นเด้อ
สวยสวย นี่ มีข้าวปุ้นนะมีพี่น้อง
นั่งงามๆหนึง
ป้าโตกับตำมะฮุ่ง
ตอนนี้ก็คือกินน้ำก่อน
ยั่วยั่วๆเลย
แซ่บเลยพี่น้อง
ตีตีแต่แข่งแดดอะนะ
แต่เด็กเส้นเลย
เด็กเส้น
บ่มีผมจ้า
เส้นกินเส้น
นี่เด็กเส้นขอบคุณขาว
อืมขอบคุณซื้อมาอืมอืม
ตอนนี้เฮาย้ายก่อนเนาะพี่น้อง กินข้าว
ยายบนกินข้าว
ยับไปอีก
กินไปกินมาพันแห้มแห้ง
เนาะหอนแห้งพี่น้องเอ้ย อะ
ย้ายมาบอนโฮมพี่
พ่อพ่อพ่อ
ทำนี่แต่แล้วดอก เสียงตู้เสียงตู้อยู่
มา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 
ต่อต่อ
โอ้ย
มาหาว
หอนแห้งหลายต่อต่อพี่น้องแดดโคตร
เยอะน้ำเด้
เอาเด้น้ำกัน
แน่หนังอืมเนี่ยถุงดอกอะมามามา
อึบ อ่ะข้าวนะเบิ่งจกไปอีกก่อน
เรือพอยแนทเด้
กำลังมากำลังมา
สายยูทูบเบอร์พู
อย่านั่งตะหมอกเพราะเคยเป็นผู้ชายนะเฮ็ดอันนั้นมันมีครึ่งเออ
ตึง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 
ทางสื่อกินยัง
ลาจกอันเข้าเส้นนี้นะให้มันมาส่งกัน
สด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 ชูดเหม็นสด
มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
อยู่ซ้ายโบ่งคอยน่ะ
ต่อทุกคน กำลังแซ่บ
น่ะโบ่งอยู่หัน
อะไร
เอามือหยิบก่อน
อ้าว
กินข้าวอิ่มแล้วกันเฮาก็มานั่งดินอยู่หน้าด่านนี่เนาะพี่น้อง
จะได้โม่ได้ปะ จังโม่ละ
อืม
ได้
หนึ่งโมง
สามนาที
อืมโมงบ่
บ่ได้ถึงไรหูไรตา
ผมก็บ่มีมารีวิวเจอด่านเนี่ย
ถึงมันเฮาขึ้นมาประมาณแปดโมงเนาะเจ็ดโมง
เด้ได้แล้วนี่เอาละ
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แล้วทุกคน
ช่างคือ
โอ้ไม่
บ๊ายบายเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็บังโฆษณาเฮ้อนำเด้อบ๊ายบาย.